เอส อาร์ เอ้ยไม่ใช่ เอส อาร์ กับผมมันก็เหมือนกับโจโจ้อะที่ผมจะเรียกใช้สแตนอะ
ยอดเลย
อ่าสามแพทินัม come on เนี่ยประมาณนั้นแหละ ก็คือวันนี้ มาแล้วแค่นั้นแหละ
ยอดน้องชาย ฝากด้วยครับ
จะต้องไปกับใครวะเนี่ยไอเป็ดมีรถป่ะน่ะ
มากับพี่ก็ได้ไง
ตอนกูมีรถอีกคันนึงมึงมาเอาได้นะ
อะไรไง
ไม่เอาไปกับพี่กินข้างหน้ามีรถร้อยอยู่ดี
เออ โดยเฉพาะ อาร์แพทเก่าดักแมนโนหนึ่ง
ผมไกลอะพี่กินขับมารับในบ้านหน่อย
มึงฟาร์มหมู่บ้านนี้ไปเลย
ไม่ถ้าเกิดเอส
อ่าโอเคโอเคโอเค
อาร์ แพทเนี้ยถ้าแพทนี้ยิงได้แพทเก่ามันก็ต้องยิง
เออพี่ไปถอยไปฟาร์มบ้านกระจกก่อนเออพี่ถอยไปฟาร์มบ้าน
ใช่ใช่
ได้เลย
กระจกก่อน
ใช่พี่ถอยไปฟาร์มมักสองก่อน
ผมฟาร์มสองหลังได้พอแล้วมั้ง
เออ
ต้องลองเลยต้องลองแล้ว
เจ็บตัวนิดหน่อย
ถ้าคมนี่โอ้โห
โอ้ยวงเราวงเราวงเรา
โอ้วงเราไอ้เหี้ย โอ้โหวงเราเกิน
วงวงวงเราอะคือเราเราไม่อยู่อะเราอะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยนอกจากจะไม่ได้ไฟแล้วจะจะตายฟรีด้วยมั้งเนี่ย
<laughs>
โอ้โห ไอ้เหี้ยลงบนสุดแม่งไปล่างสุด
ยังดีที่เราไม่ยังดีที่เราเป็นต้นสายเป็ดมึงคิดสภาพถ้าเราเป็นท้ายสายอะ
อ๋อ
พี่พี่ว่าแพทเนี้ยมัน
น้ำตากูจะไหล
แผ่นนี้แม่งเป็นวงล่างเว้ย
วงมันตาม เออมัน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 ตามลายเครื่องบินบ่อยนะวงเนี้ย
ไม่ผม
แพท
ก็ไม่ควรมัน
ผมผมว่าแผ่นนี้ไม่ไม่ค่อยตามรางเครื่องบินเท่าไหร่เว้ยพี่กิน
เหรอ
แบบว่าเอาง่ายๆวงแรกอะใช่พี่วงแรกเป็นเป็นประจำอยู่แล้ว
เออใช่พี่จะสื่อแบบถึงว่าเกิดวงแรกอะ
ถ้าเกิดวงแรกเป็นเป็นประจำอยู่แล้วพี่ที่จะเกี่ยวที่จะเกี่ยววงหนึ่งแต่ว่าพอวงจบอะแม่งไม่ค่อยจบรางเครื่องบิน
เออ เออ
มันไม่เหมือนแพทที่เราแข่งไปแพทที่เราแข่งอะคือจบรางเครื่องบิน
เออใช่
และประเด็นคือชินกับอะไรนะชินกับแพทนี้ไปแล้ว
เออ
อ่านวงอ่านวงแพทเนี้ยอย่างแม่นเลย แต่ไปอ่านวงแพทแพทเก่าอ่ะยังมีสเปซสปะเพราะว่ามันไม่ได้เล่นนานแล้วไงแพทนั้นอ่ะ
คุยเหอะให้ตายเหอะ ไม่มีเกาะให้กูเลยเหรอ อ่าได้เกาะแล้ว ข้างบนมีตัวหนึ่ง บนหัวเราอะ
โอเค เฮ้ยโอ้โหแต่ตอนที่วอร์มวอร์มคูณแปดไม่ได้วอร์มคูณหกนี่ดิ อ่า คนไหมเนี่ย
สวัสดีครับผม
พาบีไปส่งรถแบบ
ทำไมโดดสามโบไม่อยู่แบบ
ก็เกมพลาดแล้ว
เอ๋
นอกจากจะเอา เอส อาร์ มาให้พี่แล้วจะเอา
เอ้ยมอไซค์พี่กิน
คูณสามให้อีก
เออเห็นแล้ว
โอเค
เอาไปเลยเอาไปก่อนไปหารถข้างหน้าไป
จากข้างหน้าเป็นรถล้ออยู่แล้วไงข้างหน้าเราอะ
เอองั้นก็ไปเอารถร้อยแล้วกัน ฟาร์มหมู่บ้านนี้ก่อนไป
เออผมไม่มีตะกากับแบริวไม่มีเฮียเลยทั้งปืนเนี่ยว่าง
กูมี เอ เค แล้วก็แม็กแม็กแม็กฟ้าหนึ่งอ่ะ
จอดจอดจอด
ที่สโตนหนึ่งอันแรกมาแล้ว
เอ๋
อันที่สอง
แหมเลือกฝั่งฉลาดเลยนะไอ้บี
ฝั่งนี้รวยกว่า
ขาดอีกสองเจม ไม่พี่ขาดอีกสองเจมมาเพื่อนพี่ขาดกิฟแท่งกับหน้าปืน
โอ้พี่ พี่กับบีถ้าถ้าเป็ดเรียกวันว่าเจมเนี่ยพี่กับบีก็คงจะไม่มีสักเจมเลยแล้วเนี่ย
<laughs>
โล้นเลยไอ้เหี้ย
เรื่องจงไอ้เหี้ยเรื่องจง
เออเจ้า เลิกโก เอ๊ะหกเหลือกันหนึ่ง
เก็บไว้เลยเป็ด
พี่กินแบริวพี่ ใต้บ้านผมแล้วก็เป็นแบริวแล้วก็คลิปแดงด้วย
อ๋อ ถ้าจะพูดอย่างนั้นแล้วกันนะพี่ก็มีเจมมาหนึ่งเม็ดมาเป็ด
เฮ้ย คือ
แบริล
เฮ้ย ไม่อันนั้นเขาไม่เรียกเจม
อ้าวเหรอ
ครับอันนั้นเขาเรียก Infinity Gauntlet
อ๋อโอเค
<laughs> แต่ไม่ต้องมี Infinity Gauntlet ก่อนดิ ใส่เจมได้ แกผมลึกซึ้ง
ยอดเลยว่ะ คือเราต้องมี ก่อน ก็เอาเจมมาใส่
ใช่ถูกต้อง
เจมมันก็คือของแต่งนั่นเอง
ถูกต้องเป็นไง
ยอดไปเลยว่ะ
เป๊ะอะ
ดูหนังมากนะเนี่ย
<laughs>
เป็นเขาเหรือเขาไอ้บี
ผมก็สกาเหมือนเดิมพี่
ทุกคนด้วยนะครับ
ไอ้เหี้ย
แอมครับมิก
ผมไปแล้วมาร์คสองพี่กีรีบตามมา
ขาดกิฟแท่งหน้าเปิด
เออ
เรื่องมึงไอ้เหี้ย
เออ <laughs> อยู่ว่าอย่างนี้เลย
ที่กูเก็บคูณหกมาให้เนี่ยทำให้กูเก็บยาไม่ได้เนี่ยคือกูทำเพื่อทีมเนี่ย
เออเดี๋ยวเก็บเอากูแบ่งยาให้
<laughs>
ยาเยอะ
คือถ้าไม่มียาเราข้ามฝั่งไม่ได้เนี่ยเราต้องเล่นแบบ ดี วาย แบบ
กูว่าต้องจุ่มวงสองว่ะเป็ด
เอ่อจุ่มวงสองแล้วค่อยไปแบบ
เออ
แล้วก็ไปแบบไปแบบให้วงมันบีบแล้วอะเราค่อยไปอ่ะ
กูว่า
คือมันก็ตามสภาพแล้วกันตอนนี้ไอ้เหี้ย
เออ ไม่เว้ยตอนเนี้ยคือเหี้ยเลยเนี่ยกระเป๋ามีแค่กระเป๋าหนึ่งในสัตว์ คือกูเก็บยาเก็บกระสุนไม่ได้เนี่ย หรือจะเชื่อว่ะกระสุนเขียวอื้อเลยพี่กีนมีไอเป็ดมี เอ็ม โฟร์ ด้วยนะของกูอะ
มีแล้วเพื่อนขาดคลิปแท่งกันนับเอือละ จริงๆวันนี้ที่ตื่นไวเพราะแบบไปลอง setting ใหม่มา
เฮ้ยพี่ได้คนหกอันหนึ่งวะ
ลอง ยิงไปยิงมาเอ๊ะ มันเหมือนจะเข้านะ
เดี๋ยวผมเอาที่เป็ดเนี่ย
ไปมาเอ๊ะกระโปงว่ะเล่น
เออ หายใจเหรอ่ะ
อันเดิมเลยแหละสุดแล้วไม่มีอะไรเทียบเทียงคูณสามนะแต่แค่นั้นมันเล่นตัดมันแม่นเฉย
โอเคไอ้สัตว์ ดีขึ้นมาหน่อยนึงไอ้เหี้ย
ลองกลับไปเล่น ดี พี ไอ สี่ร้อยดูไงแล้วผมไปเล่น setting ที่ผมจำได้ว่าผมยิงคูณสามคมๆอ่ะ มันคมนะแต่มันด้วยอันนี้ไม่ได้เลย ทำไมมาดิเฮียชนได้ คนดิ
พี่เองเป็ดไอ้เหี้ย
อ๋อครับ
ว่าเด็กกูมีห้าก้อน
ที่เห็น
คนในทีมบ้าง
ที่เห็นคนอยู่ข้างหน้าก็ไม่ดูเลย
โทษทีโทษทีพอดีช่วงนี้พี่ทำตัวเล็กไปหน่อย
<laughs> ทำตัวเล็ก <laughs> ทำแค่ บีบ
<laughs> พอตัวพอตัว
เฮ้ยคุณออกมาเอาที่ปั๊ม
เออเจอกันที่ปั๊ม คุณสามเบ้ามั้งอ่ะ
อะไรนะ ตู้เอ้ยเมียเพื่อน คมสู้ไอ้นิวไม่ได้วะไอเจเล่ามาบอก คือถ้าเกิดมึงใช้ปืนคนธรรมดาเอออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะหรือปืนเคาะดีๆอ่ะแค่เอา เอ็ม เค มายิงหลังกูก็ยิง เฮ้ยเจมกู ไอ้เหี้ยไม่เก็บเจมของหน้ากูเลย
อะไร กูเก็บมาสองเจมเลยแหละ
ผมเก็บมาสองเจมเลยอ่ะ
เออสามแล้วไอ้เหี้ย
ก็มาเอาคุณหกดิแล้วแบ่งยาให้กูด้วย
ไหนอ่ะ
เนี่ย
เอาอะไร
first aid first aid first aid น้อยมาก
อ่ะเอาไปสองกูเหลือสามไปไปหาต่อดีกว่า
เพราะกูทิ้งระเบิดเนี่ยจังหวะนี้ไม่ได้ใช้ระเบิดเก็บยาเนี่ย
เออกูว่าไปฟาร์มยาต่อเนี่ยไอ้เหี้ยกูปืนค้ำสกาคูณหกไอ้สัตว์
เออ
<laughs> ไอ้เหี้ยปืนสอง ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ใช่เอสมา
เอ๊ะต้องมาก็เหี้ยอะไรสัสกูไม่เจอปืนสองสักทีเหี้ย
อุ้ย ปาไปแล้วด้วยตรงนี้เฮีย
อยากเจอมึงใหม่วะ
เฮ้ย ไกลวงอยู่เนี่ย
มึงจะเอา เอ็ม เค มายิงหลังกูอีกแล้วเหรอจะบอกว่าแบบตอนนี้คือมึงจะบอกว่ามึงบรรลุเรียบร้อยแล้วอ่ะ
น้ำมันเอาน้ำมันนะ
แค่หนึ่งทุ่มครับอันนี้เป็นการซ้อมวอร์มก่อนวอร์มวอร์ม วอร์มแต่หัววัน จะหายาเพิ่มก็ไม่ได้บ้านนี้ฟาร์มแล้ว
ช่วงตอนวอร์มก็จะ
เฮ้ยบ้านข้ามไหนข้ามไหนเป็ดข้ามไหนข้ามไหน
เด้
เราข้ามฝั่งไหนดีวะ
ต้องว่ายน้ำตรงนี้ปะ
ถ้าให้ถ้าให้สวยอะว่ายนะตรง mark สามมาดีที่สุดดีที่เราทำกันมา
โอเคโอเครู้เรื่อง
กับสถานการณ์แบบเนี้ย
ไม่กูจริงๆกูกะฟาร์มต่ออีกสักหน่อยอะเพราะกูว่ายาสามก้อนเนี่ยมันแบบมันน้อยไปวะ
ใช่ใช่
แต่ถ้ามึงว่ายน้ำยาก็ไม่น้อยนะ
นี่ เออมึงก็ลองไปดูแถวบ้านหลุมดิถ้าบ้านหลุมไม่เปิดแสดงว่าไม่มีคนไง
มีดิไม่งั้นเราจะลงจุดนี้ทำไมอะ
เออว่ะดูที่เหตุผล อ๋อเฮียบอกบอกให้เราลงโซเวนี่เหรอ
ใช่บอกว่าโซนี่น่าน่าจะ perfect
เป็นไง perfect เลยดิเฮียตาแรก ไอสัตว์
<laughs> เอาพวกเอาพวกกูเหนื่อยเลย
แค่ขับรถก็กินเวลากูไปมากกว่าเวลาฟาร์มแล้วเนี่ยไอ้เฮีย
สวัสดีครับพี่เจนนิสสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
เออ แต่ก็คือวงอ่ะมันจะกินฝั่งข้างบนสักหน่อยไม่ได้เลยนะไอ้เฮียลงล่างสุดตัวเลยไอ้สัตว์ โอ้โหแล้วพวกกูนี่ฝั่งบนโอ้โห
เนี่ยเปิดมาแล้วบ้านนี้ก็เปิดแล้วเนี่ย
ลำบากจิตลำบากใจ แล้วกูเป็นเฮียเนี่ย
ไปขึ้นตรงหัวบ้านหลุมก่อนเพื่อดูขอบผา
เออน้ำมันจะหมดได้อยู่ครับ แล้วจะพี่ขอบคุณโอเคครับเจนิส
โอ้โหบ้านหลุมไม่แต่บ้านหลุมยังฟาร์มไหมแต่จุดที่เราไม่ค่อยฟาร์มอ่ะไอสัตว์
ไม่มัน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 ลงไงพวกนี้มันไม่ได้ออกเร็วเหมือนเรานี่
เอ้ยแต่รถร้อยยังอยู่แสดงว่ามันรีบมารับกันแล้วไปเรือเนี่ย
เออมันเออมันจะเอาล้อไปทำไมดูดิ
เราอาจจะเหลือเรือสักลำนะ
ไม่มีเลยพี่
ยอดครับ
เรือฉลามอ่ะเป็นไงบ้าง
ฉลามเออ
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มี
เอาไปดิ
ปะ
เอาปะ
ไม่อย่าไปขึ้นฮาร์เบอร์โดดลงมาสองมาล่ะ
ใช่ใช่เรือฉลามมีเฉยเลย
ไปทางนั้นเราคนไปเรือฉลามนะครับ
รับไปดิ รับไปดิน้ำมันหมด
รับด้วยไอบี ไป ไปเรือฉลามดีกว่า
ขับดิ
หากมีเรือสักลำเล่นมา ก็ขอให้น้องอย่าช้าขึ้นเรือนั้นไป
ว่าไป
เปรียบกับพี่เป็นแก่ของไม้โอ๊ย บ่าวเป็ด
เฮ้ย
ข้าวดีครับ
พี่เจอเจมว่ะ
ไปถึงว่าบ่าวเป็ดเฮ้ยหน้าปืนออก
พี่เจอเจมละ
หน้าปืนหรือคลิปแท่ง
เอ่อ หน้าปืน
ขาดหน้าปืนกับคลิปแท่งเนี่ยกลายเป็น
หน้าปืน
กอด
หน้าปืน
ตุติใหม่เป็นกอดดันแมน
หน้าปืนเอาของกูไปได้เป็ด
พอไหม
ได้เพื่อน
เอาที่ตะกากูไป
อ่ะ ไป
ไป ตกทั้งตกตกทั้งลำปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยรถมา
ไปดิไปเร็วๆไปเร็วๆไอบีมาไว้
ไปไปไป
ไป
บี มาไว้บี
ไปแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้ไม่รู้มาแน่ๆเมื่อกี้ได้ยินเสียงไม่ใช่ของเรา
เออได้ยินเหมือนกันได้ยินเหมือนกัน
น่าจะไปขับข้ามสะพานแทนผมว่า
ไปโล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 
ไอเป็ดลงแล้วหน้าปืนนะ ลงฝั่งขวา
ฝั่งขวาโอเค
โอ้เรือไหลเรือไหลเรือไหล ดับละ
โอเคโอเค เอ้ยก็ยังดี
เขาหน้าเงียบเขาหน้าเงียบไปไป
ได้ได้ power stone มา
วิ่งก่อนเขา ซ้าย
โอ้ยแม่มีคนจอดอยู่
จอดอะไรจอดที่ไหน
ไฮไลท์กูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไอ้บีไอ้มินิ ไทม์สี่ด้วย
เพราะกูเห็นแล้ว
เข้ามาเอามินิไอ้บี
เอ แอล อาร์ เดี๋ยวได้ เอ แอล อาร์ แล้วพี่
โอเค
แต่ขาดอยากได้ชิปแพดแต่ช่างมัน
เฮ้ยถ้ามันจอดอยู่อย่างนั้นเนี่ยบ้านหน้ายังไงก็มี บอกเลย
ทางเราจะวิ่งออกขวาไหม
ปั๊มยาน้ำปั๊มยาน้ำ
เออไปไหมโซนเนี้ย
แม่ปะ ไม่ไม่ปั๊มยาน้ำแล้วก็อยู่ตรงนี้พี่เราเราลองเล่นเหมือน public ดูบ้างไหมบางครั้งอะ
โอเค
ตัวขี้เลยว่ะไอ้เหี้ย
แต่แต่พี่วิ่งออกมาแล้ววะเดี๋ยวพี่
ทำไมหมายถึงมึงจะไปขี้เหรอ
เออ
ได้พี่วิ่งออกมาถูกแล้วแล้วพี่ก็
เดี๋ยวพี่ตุ้ย
กำหมัดนอนตรงนั้นแหละเออ
อ่าเดี๋ยวพี่ตุ้ยเดี๋ยวพี่ตุ้ย
เอ้ยเออเดี๋ยวกูมาหนึ่งนาทีเท่านั้นอ่ะ
หนึ่งนาทีเฮียอะไรมันจะถึงแล้วเนี่ยวงอะ
เฮ้ยวงสามไม่เจ็บไอ้สัตว์
ไปแล้วเดี๋ยวพอมันมูฟกูก็มูฟไง
เดี๋ยวกูปล่อยต้นรันวิ่งเข้าวงไปก่อนแล้วกัน
ปักกี้
ตัดไอ้เฮีย
เออพี่รับรับหนึ่งร้อยปีขอบคุณมากครับเราแข่งสู้ครับขอบคุณมากครับผม
ปักกี้ขับอยู่บนเขาไอบีอ่ะ
ได้พี่แค่รอแค่รอแล้วแค่รอ
วันนี้บ้าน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  ผ่านไหมฮะโตได้เป็ดเฮียว่า เที่ยวเลย
ครับมีคนว่ายน้ำมาขึ้นหลังกูนี่คือ
ไม่ได้หลังเราไม่มีใครว่ายเป็ดส่วนใหญ่ก็ว่ายนู่นแหละที่เราคุยกันแหละ
เหี้ยเลยนะ
หลังเรามันเป็นแค่ที่แค่ที่เดียวไอ้เป็ด โดดจากโดดจากไอเนี้ยทาโก้อะ
เออ
ส่องรู้ให้ ทาโก้มีคน
แต่ก็หลังเรานะ
ได้มาแล้วอยู่นี่
โอ้
มาร์คสาม
เหี้ยเหลือเชื่อ
ถ้ามีคนอ่ะกลับไปขอบกลับกลับไปข้างหลังอ่ะมึงได้ฆ่าแน่ยังไงมันก็ขึ้นมาเป็ด
เออเนี่ยเราเราไปต่อได้แต่เอาคิวได้เอาเว้ยตอนนี้ถ้าเราเข้าลำบาก
ไม่ไม่มึงมึงกลับไปเอาคนเดียวกูว่ามึงตกสบายแล้ว
เออเอาวิ่งกลับมาอยู่
พี่กี้เราหาทางเข้าวง
โอเคบ้าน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 ซ้ายมีเสียงปืนยิงอยู่ตอนแรก
ถ้ามันโดดตรงพีเดี๋ยวพีฆ่าเองพีใส่เก็บเสียงอยู่
เออ
สวยเลย ดาเซียพวกนั้นหายไปไหนหมดแล้ววะพี่กี้
นี่นี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดินมาดูตรงนี้หมู่บ้านซ้ายมันมีเสียงปืน
ผมไม่เจอดาเซียที่ผมเคยบอกอ่ะ
ก็ตอนแรกมันขับเสียงอะขับ buggy ขึ้นเขากัน นี่ดาเซียจอดอยู่บีมีคนวิ่งด้วยบี มาพี่บียิงฟรีด้วยนะแต่อย่าเพิ่งยิงนะเห็นปะสองคันเลย buggy ด้วยเห็นปะ
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
จับได้ปะ
เฮ้ยพี่เอาเอาแม่งได้ปะเนี่ย
คาโก้สองตัว
เอาดิ
เห็นตำจอเลยจ้ะ
บีไปถอย ออกขวาเลยบี
วนออกขวาออกขวาออกวงก่อนพี่
เออต้องออกขวาละ
แล้วเดี๋ยวไปขึ้นแทงจากเห็ดตรงขึ้นมาอย่างนี้
เออทำอะไรไม่ได้แล้วเฮีย
สองตัวสองตัวคาโก้
ดูเรื่องเพื่อนพวกกูฆ่าข้างหน้าไปแล้วเป็ดเป็ดวงนี้ประกบเจ็บมากเป็ด
ว่ายล่อเหรอวะเออว่ายล่อ เอ้าตายผมไปแล้วอ๋อตายไปแล้วเพื่อน
เฮ้ยเขายิงเหรอบี
มันฉีกขึ้นมาผมพี่
เดคิวเดวิเตอร์
บี
น็อกพี่น็อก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 
เฮ้ยสวยไอบีเดี๋ยวกูวิ่งตรงๆให้เลยอย่างเงี้ย
เอ้ยเป็ดกูเจอกิบแท่งให้มึงแล้วว่ะเอาโดล่าไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรามีรถสองคันนะ
อ้าวสวยเลยทั้งนั้นอ่ะ
แต่เราต้องวิ่งไปขโมยมาไงแต่
เรียกว่าถ้าวิ่งไปเนี่ยก็จะอยู่สุ่มเสี่ยงสักนิด
สวยอ่ะ
เอาไว้ง่ายเจอแค่
หน่อยละ
ไม่ไม่เป็นไร
สองตัวถ้าตีมันเต็มมาเป็ด
พาแม่งเลย
เออไปมั้งหนึ่งก็ได้เหมือนกัน
เนี่ยเนี่ยมาขับอยู่บ้านพี่กินมาขับอยู่หมู่บ้านมันขับไปแล้วมันขับไปแล้วมันขับไปแล้ว
เออพี่อยู่กับมึงพี่อยู่กับมึงแค่นั้น
มันมันมันลงไปอย่างงี้มันลงไปอย่างงี้เส้นส้มเส้นส้ม
ถ้าถ้าถ้าอย่างนี้เราเอารถได้มันเหลือสองคนอ่ะ
เนี่ยพี่บักกี้อยู่หน้าผมเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวกูไปเอารถอย่าเพิ่งขึ้นนะบี
ครับพี่
เออเดี๋ยวรอพี่ถึงรถรถรถไอ้นี่ก่อนดาเซียก่อน
เดี๋ยวเสียก็อยู่
เออ ได้รถเป็ดได้รถได้รถได้รถ
พี่เอาบักกี้เลยผมเอาเสียเอง
นะครับ
เออโอเค
เดี๋ยวผมเก็บยาก่อน
เออพี่จะเอายาน้ำเหมือนกันยาน้ำศูนย์
เออยาน้ำผมสองอ่ะมันเหลือสองพี่เอาไปเลย
โอเคโอเคโอเค
แต่ว่าไอ้ที่พีพีไปยิงมันชุดแรกยิงโดนเหรอวะต้องใส่โดนมั้งแหละแม่งตายโคตรไวเลย
ยอด สุดยอดไปเลยบีความแบบนี้บี
เออจ้าแต่สัตว์ยิงน็อก
ไอ้เหี้ย
ยอดเลยครับ
โดนล้านเลยสุดยอดไปเลยครับ
ตกไปตกปลาไม่ได้สักคิวเลยเพื่อนแม่งฆ่าตายที่
เออไม่เป็นไรเพื่อน ถือว่าตัดกองกำลังโซนนั้นไปอย่างดีเยี่ยม
ไหนคลิปแท่ง
ไปก่อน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 
ไม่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 แค่ข้างหน้าเอง ข้างหน้าขับรถตามมา ขับเลี้ยงวงไปเรื่อย มึงเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้า
ถ้าเจอแก๊งเอ จี อะคือสองตัวแน่ๆอะสูงสุดเลยเพราะว่าฆ่าไปสองแล้ว
พี่กินไปไปตกไปเออโอเคแปลว่าพี่กินไม่โดนจริงแปลว่าได้อยู่นะตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยพี่ไม่พี่พี่ไม่ยังไม่ได้โผล่ไปเยอะนะบีไอเป็ด
เฮ้ยเนี่ยตรงเราสวยเลย
ยังไม่ได้โผล่ไปเลยด้านซ้ายอ่ะ
ไอ้ไม่ที่ผมที่ผมกลัวคือตรงนี้
นี่เนี่ยพี่กินจอดอย่างนี้แหละจอดยังไงก็ได้ให้
เออ
สามจี ไม่เห็นยางเราอะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูดูดูกูดูดูฝั่งขวาตามให้
เพราะเด็กกูเจ็ดก้อนนะ
เออโอ้
ดูไปก่อนนะเฮ้ยเข่านี้เดี๋ยวพี่ไปส่องเดี๋ยวพี่ไปส่องอันนี้ให้ก่อนไอ้
เฮ้ยข่าวนี้ เฮ้ยหน้าเรามีคน
ตรงไหน
มาร์คผมมาร์คผมมาร์คผมมีคนมีคนโผล่หัวมาดู
แล้วกูฉีกขวามา
รอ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 
เสื้อขาว แอบแอบมันแอบอยู่ในหลุมในหลุมตรงนั้นเป็นหลุม ถ้าจะต้องเอาจริงๆก็คือขับไปเคไมได้เลยอะ
ยังไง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 ก็ต้องเอามาทำไมไป
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่เดินไปส่องให้แป๊บนึงจะถึงแล้วเนี่ย
ถ้าวันอนามัยก็
ไม่ไม่ไม่ต้องส่องพี่กลับเลย
ขับไปชนเลย
กลับเลยเหรอโอเค
ได้สุดท้ายยังไงเราก็ต้องไปอยู่ดี
ก็ต้องไปอยู่ดีคือเราหม่งฆ่าไป
โอเค
ยังไงก็เจอบักกี้เดี๋ยวกูขับเองบีไปขับข้างข้างหลัง
เลยพี่ เออเข้าใจเข้าใจ
ขับกับพี่กินเดี๋ยวล่อให้
กำลังวิ่งอยู่
เดี๋ยวล่ออย่างงี้ให้ โหเหี้ยเข้าหัว
เฮ้ยขับมาก่อนพี่ขับมาก่อนขับมาก่อนพี่โอ้พี่พี่เจ็บเหรอ
ได้เข้าหัวเลย
หายแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหโดนจ่อยยางอีก
ไม่เจาะยางแน่เลยสัตว์ นี่จากไหนวะไอ้เหี้ย
ตัวที่กูบอกมั้งยิงอย่าพวกแถบแถบป่าเป็ดน่าจะออก
เฮ้ยแต่เสียงเสียงเสียงมันออกหน้าหน้าอนามัยหน่อยนะประมาณเนี้ยแบบอย่างเงี้ย
เดี๋ยวละ หัวหัวแตกตรงนี้ตรงนี้สองตัวน่ะ
พี่กิน
ขับรถเลยขับรถเลย
เคบีไป
แต่ว่ามันอยู่สองตัวมันอยู่อนามัยอย่างมากก็สองตัวเหมือนกัน
จะถึงแล้วบีไป
ชี้อ่ะปืนใครลอยวะ
จะขับไปไหนเนี่ยข้างในเหรอ
อนามัยยังเออยังคนอนามัยกูขับล่อเฉย
กูขับเลี้ยวยากเพื่อน
มาตัวนึงมาตัวนึงเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ขวาพี่
เหลือตัวเดียว
น็อกแล้วน็อกน็อก
เหวอดิสัตว์เหวอดิสัตว์เหวอดิสัตว์
จอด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 
เหวอดิสัตว์แม่นพอไอ้เหี้ย
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ปั๊มยาบีเจอหน้ามึงเลยบี หนึ่งวิหนึ่งวิพร้อม
หมด
เออไอสัตว์เหวอดิ
เออ
ไม่ไงกูอ่ะกระโดดขึ้นรถมันแล้วก็เคมไงออกไปยิงอ่ะ
เออโคตรเท่ว่ะเพื่อน
เฮียไอสัตว์
แยกเล่นเหรอเพื่อนแยกเล่นเหรอเพื่อน
กูโดนล้านอีกแล้วเหรอวะเนี่ย หรือจะเชื่อเลยวะ เอาไม่โดนนี่หว่ากูเพิ่งได้คิวถูกแล้วไอ้เฮียเดี๋ยวก็โดนล้านอีก
เออ จะโดนได้จะโดนได้ยังจะโดนได้ไงวะ
ตัวแล้วเพื่อนเอ้ยฝั่งนี้เป็นของเราอ่ะทีมงาน
มียาปะ
มีเฟอร์เดย์สี่ก้อนแต่กูมีน้ำอย่างละหนึ่งเอง
นี่ครับ เอ็ดตรงนี้สี่ยาน้ำห้า พี่เนี่ยตรงนี้
ได้รถสามคันสี่คันเลยเต็มเลยตัวนอกกำแพงเก็บยัง
เก็บแล้ว
อ่าโอเครถรถเหลือเยอะมากเลย
ของเยอะ เออ
เอารถขึ้นไปบนเขาไป
เออกวาดาเซียคันนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวกูไปเอารถจิ๊บมัน พี่กินมี buggy อยู่หลังผมมีคันนึง
รู้เรื่อง
ไอพวก เอ จี ที่เรายิงตักได้สองมีติดที่จะต้อยต้อยตามมา
อยู่ร่องถนนนะเออตุ้ยตุ้ยต้อยต้อยอยู่อยู่ร่องถนนนะเป็ดมีโอกาสอยู่
หลังก่อน
จะไป แปดมียังมึงอ่ะเป็ด
เอ่อไม่มีเพื่อนน้องร้อยยี่สิบห้า
เฮ้ยมากูมาไฮไลท์กูตายตัวที่ตายอยู่อยู่มากูเลย
ขอขอคุณแปดได้ป่ะบี
มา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 
เดี๋ยวพี่ฉีกซ้ายไปเนินต่ำนี้ฮะ
ทางทางร้อยยี่สิบห้าโดนระเบิดบีร้อยยี่สิบห้าในหลุมบี
ร้อยยี่สิบห้าในหลุมโอเคกูเห็นกูเห็นในหลุมเอ้ยไปไปกูเห็นตัวต้นไม้เห็นปะ
เชิงกันอยู่เห็นเปล่า เออแล้วก็มีตัวเดทอยู่เห็นปะตัวไม้น็อกบี
เออ
เฮ้ยมึงหลังรถตัวนึงหลังรถมาพี่
ไม้น็อกบียิงเลย
เขาตั้งเขาตั้งเขาตั้งล็อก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  มึงอันนี้พี่ตรงรถตรงตรงเอ่อ mark สามพี่ mark สามพี่
มาสามจุดส่วนไหนภูมิประเทศมันอ่ะ
หลังรถสีแดงเห็นรถสีแดงไหม
อ่าเห็นเห็น
อ่าที่ไหลอยู่นั่นแหละมันอยู่หลังรถคันนั้นเลย
เฮ้ยเป็ดเราไปจอดตรงถนนมันก็ได้อยู่นะแต่จริงๆเราเข้าเขาสวยที่สุดเลย
เนี่ยบีบีเข่าซ้ายเข่ากลางเข่าซ้ายเข่าซ้าย
กูกูไปให้ก่อนดูดูดูได้ปะดูได้ปะ
ไปหมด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 
โอเคงั้นรอแป๊บกูยังไม่ถึงรถ
เดี๋ยวผมผมกับบีไปก่อน
ไปเป็ดไปเราไปทำบังเกอร์ก่อน
ใช่ เอารถอยู่ข้างกูนี่วะ
ออกซ้ายนิดนึงเป็ดซ้ายทางลงจะดีกว่านะ
มามาแล้วมาแล้วมาทางแล้ว
เราไปชบละตรง mark สามพี่ มันไม่มีรถใช้ด้วยพี่ต่อยางรถไปไปแล้ว
ทำบังเกอร์แต่ละจุดที่ตัวเองจะเล่นก่อน
ไม่ดีตรงกูต้องถอยลงไปเล่นตรงเป็ดก่อน ถอยไปเล่นตรงเป็ดแต่สวยกว่าเพราะว่ามัน
เนี่ยเนี่ยมามาแพ็คขวากูอีกคันหนึ่งอ่ะมาแพ็คขวากูอีกคันหนึ่งสวยเลยเพื่อน
นี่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 
ไม่ขวากูก็หลังกูเนี่ยบี
เดี๋ยวกูไปแพ้ให้กูทำให้กูทำให้กูทำให้เป็ดรอก่อนอ้าวแล้วกูบั๊กเหรอ
ปิดหลังกูอ่ะ อ่า ถ้าบังก็ไม่เป็นไรนะเว้ย
mark สามวิ่งอยู่ เข้าไปข้างในแล้วอยู่ตรง mark สามพี่เอ่อข้างในรั้วข้างในรั้ว
ไป
สองตัวเลย
มันยังอยู่มันมันยังอยู่ตรงนี้ได้อ่ะ มันน่าจะพยายามไปเล่นตรงนั้นกันอ่ะมาหนึ่งเบีย
มันเออมันน่าจะฝืนไปเล่น mark หนึ่งกันแล้วตรงนั้นหลายตีด้วย
บีมองไปทางหนึ่งร้อยต้นไม้เขียวๆ
เห็นแล้ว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 เอาป่ะป่ะเป็ดเอาป่ะ
เห็นปะเห็นชุดสีแดงปะ ยิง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 
ขวาไป ยิงไปยิงไป
เย้ยแม่ง
โอ้ยเฮ
นัดแรกมึง้ปุ๊บแม่งขยับพอดีกูก็วางหัวไปแล้ว
ย ไม่แล้วหัวแล้วแล้วหัวด้วยไอ้เหี้ย
เออกูก็วางหัวไปเมื่อกี้แต่ยิงไม่ทันมึง
เฮ้ยมึงเข่าเราเงียบสัตว์เลยวะ
ถ้าแม่งเหวออีกหน่อยนะเมื่อกี้โดนแล้ว
อุโมงค์ไกลๆมีคนเอ้ยอุโมงค์ mark สองมันออกวงพี่กิน
อ่าใต้หลุมกูมีคน
พี่กินอุอุโมงค์ mark สองพี่กิน
ได้รู้ว่า
แหลกๆวะดึง
mark สองออกวง
พี่ต่อยางมันมองอยู่ อ่ะพี่มองอยู่
บีที่เดิมบีทางหนึ่งร้อยบี
กู
เฮ้ยดาว
วิ่งเข้ามา
ไม่ได้อยู่กับมึง
เสียขวาดาวเสียขวาบี
ครับพี่ครับพี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปเนียนให้ผมไปเนียนให้
โอเคถ้ามึงจะเนียนใช่ไหม
ใช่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 ผมรอตกให้
ไปคู่ได้เปล่า
ได้นะเออเฮ้ยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยมากูมากูมากู
มาดิ
เมื่อกี้เดี๋ยวผมล็อกให้พี่
ได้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 พี่กำลังไป
ไปหมดเลยดีกว่า
ไปออกขวาฉีกขวาตัวนึง
เออช่างมันเอาไอ้ที่นี่ก่อน
บีถ้าอย่างเงี้ยต้องฆ่าว่ะ
ไปดิ หัวแตกหัวแตกหัวแตกแล้ว
วิ่งไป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 
นับ
น้องถอยมาสวยบี นอนไว้น้อง
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ตรงนี้ได้
อุ้ยไอ้เหี้ย
สมอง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 นิ่งไว้นิ่งไว้
เพิ่งลุกไอ้สัตว์ เดี๋ยวตัวต้นไม้นะ สวย
บอส
รถขับมามงหลุมมั้งไม่กินมาร์คสองอ่ะ
ใช่ใช่มงหลุมมักสองใช่
ไม่หม่งก็คือรอบๆอ่ะเพื่อน
แม่งวิ่งหนีไอ้เหี้ย
แถวแถวเนี้ยเป็ดแถวแถวรักสามพี่อะ
ทำให้กูปาระเบิดดูโง่
สักที่หนึ่งพี่ไปดูให้บี
อย่าขำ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  ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณระเบิดอะเอาไว้หลบมัน
อ๋อมาพี่มาพี่มาที่ที่ที่นี่บีที่ที่ที่มาพี่เลย
แต่คาหน้ามันทำให้เราไม่เห็นเรา
อ๋อโอเคครับพี่โอเคครับพี่ ผมเก็บเก็บ
ที่ป้อมในป้อมในป้อม
เหวอมันเหวอ
ยามันก่อน
นอนอยู่หลังรถนอนอยู่หลังรถ
อ่ะเมื่อกี้แม่งเหวอแดกเลย อ๋อเฮ้ยเหี้ยระเบิดแตกอยู่เนี่ย
เฮ้ย
นะนัดเดียวน็อกเลย
เจ็บมากเจ็บมาก
โอเคโอเคบนเขาใช่ไหม
ใช่
ใช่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 
เดี๋ยวกูค้ำให้ก่อนมึงวิ่งไปชิดก่อนไปบีกูต้องค้ำให้มึงก่อนเออ
ครับพี่
save save ละ save ละ
อ่าเดี๋ยวกูค้ำให้ตลอดกูค้ำให้ตลอดมียี่สิบวิเดี๋ยวเฟือนเลย
อ่าไงเมื่อไหร่เฮีย
เฮ้ย
น็อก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 
มาดิ
แป๊บนึงนะมีเน็ตเยอะกูขอปลาก่อน
มันโดนยิงอยู่โดนยิงอยู่อ่าไปซะ
โดนซ้ำไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่พี่พี่ยังค้ำได้พี่ยังค้ำได้
ฝัน
โอเคบีถ้างั้นพี่ชัวร์แล้วเสียงรถอะคือรถที่มันมาจอดอะไรบีแสดงว่ามันยังมีอีกนะ
ไปกินย้ายมาไปกินรีบวิ่งมารีบวิ่งมา
ครับครับครับเดี๋ยวพี่ออกซ้ายไปมันต้องมีอีกนะเว้ยข้างหน้ามึงอะต้องมีอีกนะ
รีบวิ่งมา อ่ามีมีมี
ปั๊มยานะปั๊มยานะปั๊มยานะ
เราอยู่ในวงแล้วรีบวิ่งมา ไอ้นี่น่าจะมาจากหลุมพี่กิน
ครับ
ไอบีขอเฟอร์เดตหน่อยเดี๋ยว
drop แล้ว drop แล้วสองอัน อุ้ยเอ็ดไม่
นี่เอ้ยซ้ายซ้ายบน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 สุดเลยเนี่ยว่าแล้วใช่จริงๆด้วย
เบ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 วิ่งวิ่งคู่วิ่งคู่บี
ไม่ต้องรีบนะพี่น็อกหนึ่งพี่น็อกหนึ่งเล่นก่อน
เอาเนื้อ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  กูปั๊มยาก่อนกูปั๊มยาก่อนกูยังไม่ได้ยังไม่มียา
มึงไม่ต้องปั๊มดิเฮียเราเราเสียเปรียบเพื่อน ไม่ต้องปั๊ม
เป็ดพี่มีเน็ตให้นะเอาเปล่า
แฟดโดนนะบีแฟดโดนนะแฟดโดนแต่หน้ากู
โอเค
ออกซ้ายดีกว่า
วิ่งออกซ้ายบีวิ่งออกซ้ายออกซ้ายบีเล็งรอเลยเล็งรอเลยเนี่ยอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวจะตัวเดียวแล้วนะ
เจ็บ
สวยเดี๋ยวคานไปเดี๋ยวคานไป ถึงแล้วพอดพอด สวยมาก เฮ้ย ซ้ำศพเหรอหรืออะไรวะ
ใช่ทำศพครับ
แต่ตรงเนี้ยพี่ พี่ไม่ชัวร์ว่ากี่ตัวแต่ขั้นต่ำน่าจะสองอ่ะจากเสียจากสโมกที่มันปา เดินที่พี่มาก็มีคน
ข้างบนวนไปตีกันกูเห็นรถข้างบนวนไปตีกัน
เฮ้ยไอ้นี่ไม่อยู่ในวงนะไอ้ mark หนึ่งอะ มันอยู่ตรง mark หนึ่งเลยเพื่อนรอยิงได้อะ
เดี๋ยวนะ
สมองขวากับสมองซ้ายตีกัน
mark หนึ่งโอเคครับ
พี่พี่กินไอ้บีโฟกัส mark หนึ่งบี
เออใช่ใช่ใช่ mark หนึ่งวิ่งมันต้องวิ่ง
อ่ะ เอ็ม เค อ่ะเราลุมยิงมันก่อนเดี๋ยว
ไปถ้างั้นอะพี่แจมซ้ายนะเป็ดมึงสองคนแล้วอะ
อ่าอ่าได้ได้แค่บีผมละเจ็บ
กูมองไม่เห็นกูน่าจะเป็นตัวโซนใบไม้แน่เลย
อืมไม่ไม่มันอยู่ข้างหลังไอ้ตรงแบบ
กูให้กูยิงข้างบนได้ว่ะ
barricade อะบีถ้ามึงยิงแล้ว
เดี๋ยวกูยิงข้างบนก่อนเพื่อน
มันตายแล้วมันตายแล้วเออยิงหมดเลยมันตายแล้ว
เฮ้ยมันโดนป้อมข้างหน้านี้ยิงนี่
มันโดนป้อมข้างหน้านี่ยิงใช่ป้อมกลางอะ
เมื่อกี้ข้างบนอยู่ตรงประมาณหนึ่งร้อย
เป็ดจากที่พี่ดูนะตอนเนี้ยคือ mark สามอะพี่ได้ยินเสียงกระบอกเดียวแล้วมันอยู่ที่เดียวกับเพื่อนที่วิ่งไปชาร์จเมื่อกี้ไอ้ที่เนี่ยอาจจะเป็นตัวค้ำไว้ตัวเดียว
อ่าฮะ
ถ้าถ้าวงไปถ้าเราต้องฆ่ามันอ่ะอาจจะฆ่า mark สามมันน่าจะดีที่สุด แต่ฝั่งพี่นะที่พี่เห็นอ่ะลองคิดดู
สรุปใต้หลุมเรายังไงวะ
อ่า ไอ้ใต้หลุมเราไม่รู้มีคนเปล่า
ต้นไม้นี้ล็อกของต้นไม้นี้
รถเรายังใช้ได้อยู่นะทุกคันเลย
ไม่ไม่ฟังพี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 ่ อ่า standby รถดีๆเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเคลียร์หลุมก่อนเดี๋ยว
อ่ะอ่ะ โอเคได้สี่สิบวิ
ให้เราเคลียร์หลุมข้างใต้เราก่อนมาเร็ว
ได้พี่มา
เอ้ยเป็ดแต่จริงๆไปจอดตรงนี้ก็ได้นะเป็ด mark สองบีอะ
ไม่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 เราเราจะตี mark หนึ่งบี
โอเคกูอยู่รถแล้วอะ
อ่ะ mark หนึ่งไม่ไม่ในหลุมไม่มี
โอเค
เคลียร์ mark หนึ่งไปเคลียร์ mark หนึ่งบีทิมเลยบี
เฮ้ยในในนี้มีรถสองคันเป็ด
พี่กินพี่กินไม่เอาวิ่งเลยเนี่ยมันใกล้แล้วยิงได้ตรงเนี้ย
อ๋อเหรอโอเค
ละอยู่อยู่ข้างอยู่ข้างพี่อยู่ข้าง
เฮ้ยพี่
สวยเนี่ยแค่นี้เราไป
พี่เอารถไปพี่เอารถไป
เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวพี่ไปเล่นจากซ้ายเดี๋ยวพี่ไปขึงขึงตรงนี้ให้
อ่าอ่า
แล้วเราเราก็เล่นขึงมาเรื่อยๆแค่นี้ก็ชนะแล้วเนี่ยแค่รอ มันจะต้องค่อยๆแทงทีละทีละตัวนะเว้ยมันจะแทงทีละตัวดู position ตัวเองว่าแบบมันเห็นไหมถ้าไม่เห็นก็มาแพ้กับพี่
โอเคครับ
ของกูกูตากูบอดอะเป็ดแต่กูต้องเล่นเล่นขวาน่าจะสวยกว่าอยู่แล้วอะ
พี่ยิงตัวขวาบนได้หมดเลย
เออ
แต่กูต้องเปลี่ยนที่ที่เล่นเฉย
แต่ถ้าไม่สวยก็
พี่ยิงตัวขวาบนได้หมดเลยตอนนี้
ถ้าถ้าถ้าไม่สวยก็มาแพ้กับพี่ได้เพื่อน
ขวาบนกำลังตีกัน วิ่งลงมาชาร์จ สองตัวสองตัว อ้าวตายห่าไปตัวนึง ตัวที่ชาร์จคือ อี สามหกห้า ยูน่าจะเป็นตี้ที่เข้าไปชาร์จ
หัวแตกอยู่หลังเนินต้นไม้ต้นไม้จะมีเนินพี่กิน
เออเออ
ต้นไม้จะมีเนิน อยู่หลังอยู่หลังนั้นเลยหิมะผมเลย
กูเห็นม้ามึงแล้วกูเห็นตัวม้ามึงด้วย มันยิงอยู่
มันเสื้อเขียวอะ
อ่ะพี่ติดควันอยู่
กูเจอกูเจอเสื้อแดง
อาจจะเสื้อแดงเหมือนกันแดงกับเขียวสองตัวฝั่งขวาบนอ่ะ
โอเคงั้นก็สอง
เสื้อแดงหัวแตกไป
เสื้อแดงมันวิ่งลงไปแล้วบีมันวิ่งลงไปแล้วเนินต่ำมันจะไปชาร์จกันเว้ยแล้วก็ตัวขวาบนเหลือแค่ตัวเดียว
ขวาบนออกซ้ายไปยังอะ
น่าจะออกซ้ายแล้วนะไม่เห็นใครวิ่งออกมาแล้วนะ ไอ้พวกกูฉีกขวาหน่อยดีกว่า
ชิดบีหน่อยได้ปะ
เฮ้ยน่าจะสามสามแล้วใช่ปะ
ชิดบีหน่อยได้ปะชิดบีหน่อยชิดบีหน่อย
ได้ได้พี่มาแล้วบีขวาบนออกมาเล็งมึงบีขวาบนขวาบนบนหัวมึงอะต้นไม้อะ
ไม่เห็นพี่ไม่เห็น
ตามเสียงตามเสียง
เจ็บมาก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 
สวยบีสวย
น่าจะน็อกเนตน่าจะน็อกเนต
หัวแตกแล้วตายพี่สองตัวพี่เล็งให้อยู่พี่เล็งให้อยู่ตรงซ้ายอะ ล็อกหนึ่งล็อกสอง
เดี๋ยวหน้าผมใช่ไหมหน้าผมโดนแฟดหน้าผมโดนแฟด
ขวาบนตัวเดียว กูมาไอบีใจเย็นหน่อยนะบีพี่เอานะ
ได้ได้ผมได้ผมได้ อ้าวแม่งโดนแฟดแต่มันยิงกูตาย
ได้ไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยมันมันหลุดแฟดลูกสุดท้ายว่ะ
น่าจะตายโอ้ยไม่
ไม่ได้พี่กินเออเน็ตมันเน็ตเน็ตเป็นติดเนิน
กิน ไม่กินรอเลย กินรอเลยไม่กินรอเลย
คุยเอ้ยกูไปเข้าห้องน้ำรอเลย
มีแฟดเปล่ามีแฟดเปล่ามีแฟดเปล่า
หลังเนินนี้ มีมี เจ็บเลยครึ่งหลอดได้อยู่
ปักพี่พี่พี่โยนผมยิงเดี๋ยว
พี่แฟด
โยนเออโยนถึงใช่ไหม
ถึง แปด
เอกมันไม่ถึงแล้วอ่ะ
แปดไม่แปดมาแตกช้าเต็มเต็มเลย
โอเค อันนี้ไม่ชิ้นชิ้นเดินชิ้นเดินนี้ชิ้นเดินนี้
เต็มเต็มเลย อ่ะพี่ชิดขวาเอานะเป็ด
ไปไปขึ้นขึ้นขึ้น
ขวา